ก่อนอื่นต้องขออภัยที่มาช้าหน่อยนะครับสำหรับ Boba Fett episode ที่ 6 From the Desert Come a Stranger คนแปลกหน้ามาเยือนทะเลทราย เอาล่ะก่อนจะเริ่มก็แจ้งเตือน spoil นะครับคุณผู้ชมที่ยังไม่ได้ดู Boba Fett แล้วก็ Mandalorian ก็กดข้ามวิดีโอนี้ไปก่อนนะ เรื่องราวนั้นเริ่มต้นในฉากทะเลทรายกับการกลับมาของคอปแวนต์นายอำเภอผู้ดูแลอาณาเขตมอสเพลโก เมืองเสรีที่ไม่ขึ้นกับใครในทาทูอิน คอปคือคนที่สวมชุดเกราะของโบบาเฟตจากเรื่องราวในซีรีส์แมนดาโลเรียนกระทั่งเขาก็คืนชุดให้กับดินจารินครับ หลังจากที่พระเอกช่วยปราบมังกรเครดดราก้อนคอปแวนแสดงตนเพื่อเตือนให้กลุ่มไพซินดิเคตล่าถอยกลับไป พร้อมกับตราสัญลักษณ์นายอำเภอที่น่าจะได้มาจากกลุ่มสหพันธรัฐใหม่ที่ตั้งขึ้นเมื่อ The Empire ล่มสลาย นอกจากนั้นเรายังได้เห็นแร่ spice วัตถุมีค่าที่ไพซินดิเคตต้องการมากๆอีกด้วยครับ ทั้งนี้ spice ในจักรวาล Star Wars นั้นเป็นสารตั้งต้นในการผลิตยาประเภทต่างๆ ซึ่งก็ยังเป็นแร่ชื่อเดียวกันในจักรวาลภาพยนตร์เรื่องดูนอีกด้วยทว่าผมขอไม่แตะเรื่องนี้ก็แล้วกันนะครับเพราะว่ายังไม่ได้ดูนอกจากนั้น spice ไม่ได้มีแค่ในทาทูอินแต่ว่ามันเคยปรากฏใน Star Wars มาแล้วหลายที่ จากข้อมูลนั้นบอกว่าแร่ชนิดนี้พบได้เยอะมากๆบนดาวเคเซล แล้วก็ยังสามารถขุดเจอได้ในนาบูอีกด้วยครับ ตัดสลับมาที่ดาวที่โกกูได้รับการฝึกฝนโดยลุคสกายวอล์กเกอร์กันบ้าง ในซีนที่อยู่นอกอวกาศนั้นไม่ได้มีระบุชื่อดาวเอาไว้ จากนั้นภาพก็ตัดสลับเข้ามาที่แผงควบคุม Control Monitor ที่ปรากฏเป็นวงกลม 3 ช่องแบบนี้ ก็เป็นรูปแบบเดียวกับยานของชาวนาบูที่อนาคินเคยขับขี่ใน Star Wars ภาคแรก แต่ว่าที่แตกต่างออกไปก็คือสีแดงกับสีน้ำเงินนะครับ ซึ่งสีแดงก็เป็นตัวบอกว่าระบบกำลังใช้ autopilot กลับกันถ้านักบินเป็นคนควบคุมเอง แผงไฟก็จะเปลี่ยนเป็นสีน้ำเงิน นอกจากนั้นเมื่อยานลงจอดผู้กำกับภาพก็ได้เลือกใช้มุมกล้องให้ R2-D2 ซ้อนทับกับที่นั่งด้านหลัง มันจึงเป็น Easter egg ที่ครั้งหนึ่ง droid ขวัญใจประชาชนคนนี้เคยประจำตำแหน่งดังกล่าวมาแล้วพร้อมกับอนาคินในวัยเด็กนั่นเองครับ ลุคได้มอบหมายให้ R2-D2 เป็นผู้ควบคุมการสร้างวิหารเจไดแห่งใหม่ พวกเขาอาศัยหุ่นมดงาน Android เหล่านี้เป็นผู้ช่วย ซึ่งการออกแบบหุ่นก็ใช้สีขาวตัดกับสีน้ำเงินแบบเดียวกับ R2-D2 อีกด้วยวิหารเจไดที่กำลังสร้างจะทำหน้าที่เป็นโรงเรียนสำหรับฝึกฝนนักรบเจไดในอนาคต โดยเราจะได้เห็นอาคารหลังนี้ทั้งใน comic นะครับในช่วงที่เบนกับเด็กๆคนอื่นกำลังฝึกฝนวิชา และในภาพ flashback จากภาพยนตร์ Star Wars The Last Jedi เมื่อที่นี่ถูกทำลาย ยังไงก็ตามนะครับเกร็ดความรู้เพิ่มเติมก็คือเบนไม่ได้เป็นคนทำลายวิหารนะครับแต่ว่าเป็นการยิงถล่มจากคำสั่งของสโนกที่เป็นหนึ่งในตัวร้ายคนสำคัญใน3ภาคล่าสุด ซึ่งข้อมูลนี้ก็อ้างอิงมาจากหนังสือการ์ตูนด้วยเช่นกันครับ การฝึกวิชาของโกรกูกับลุคนั้นเหมือนเป็นภาพในมุมกลับ เมื่อเทียบกับครั้งที่เด็กหนุ่มได้ฝึกฝนกับโยดา ทั้งนี้เกี่ยวกับการสร้างตัวละครลุคสกายวอล์กเกอร์ขึ้นมาใหม่ เท่าที่ผมเข้าใจก็คือ ใบหน้าการขยับปาก การแสดงสีหน้าทั้งหมดนั้นใช้ Visual Effect นะครับ ส่วนตัวละครครึ่งล่างนั้นได้นักแสดงที่มีชื่อว่าเกรแฮมแฮมิลตันมาเป็นคนแสดงให้ อีกทั้งเขายังรับบทเป็นนักบิน X-Wing จาก episode ที่ 5 ด้วยครับ ความทรงจำที่หายไปของโกรกูในวันที่เจไดถูกกวาดล้างจากคำสั่ง Order 66 นั้นกลับมาด้วยพลังของลุคครับ ภาพย้อนอดีตนั้นมาพร้อมกับเสียงของเด็กๆที่ถูกเลือกมาฝึกฝนที่นี่ ประกอบกับหน่วยรบที่บุกเข้ามาในชุดเกราะสีขาวตัดกับน้ำเงินก็เป็นสีประจำกลุ่มของ 501 Legion ทหารโคลนที่คอยติดตามดาร์ธเวเดอร์ตั้งแต่ช่วงแรกๆ ซึ่งถ้าย้อนกลับไปในซีนที่อนาคินบุกทำลายวิหารเจไดหน่วยรบนี้ก็ติดตามเขาไปด้วย มันจึงทำให้มีความเป็นไปได้สูงที่โกรกูก็อาจจะอยู่ที่นั่นในวันนั้นคำถามก็คือเขารอดมาได้ยังไงคำตอบเกี่ยวกับเรื่องนี้ผมต้องอ้างอิงไปทาง New Rockstar ที่เขาคิดสมมติฐานเอาไว้น่าสนใจครับ ในอีเวนต์ Order 66 นั้นต้องบอกว่าเป็นเหตุการณ์ที่ค่อนข้างรุนแรงแล้วก็โหดร้าย เพราะว่าคำสั่งดังกล่าวระบุให้ทำลายเจไดทุกคนไม่ว่าจะเป็นเด็กหรือว่าผู้ใหญ่ ซึ่งโกรกูมีโอกาสรอดออกมาได้ยากมากๆครับยังไงก็ตามในซีน flashback เราจะเห็นทหารโคลนนิ่งวิ่งผ่านโกรกูไปเฉยๆเหมือนกับว่าเด็กน้อยซ่อนตัวอยู่ในอะไรสักอย่างที่ทหารเหล่านี้ไม่ได้ใส่ใจหรือว่าจะมองว่าไว้ใจมากๆก็ได้ และสิ่งที่เด็กน้อยซ่อนตัวอยู่เดากันว่ามันอาจจะเป็น R2-D2 ครับเหตุผลที่เชื่อแบบนี้ก็เพราะว่า R2-D2 เองก็เดินทางไปพร้อมกับอนาคิน อีกทั้งในช่วงที่กลับออกมาแล้วไปเจอกับแพทเม่ดรอยคู่หูก็มีการพูดคุยกันบางอย่าง ซึ่งพวกเขาอาจจะคุยเรื่องโกรกูที่ถูกแอบพาตัวออกมาโดยไม่ให้อนาคินล่วงรู้ก็เป็นไปได้ ฉะนั้นสมมติฐานเกี่ยวกับการรอดชีวิตของโกรกูก็คือ R2-D2 เป็นคนที่ช่วยเด็กน้อยเอาไว้นั่นเอง นอกจากนั้นที่สำคัญก็คือในฉากที่มีการยิงต่อสู้กันคุณผู้ชมจะรู้สึกได้ถึงลำแสงทั้งเขียวและฟ้าที่ถาโถมเข้าดวงตาของเรานะครับ ฉะนั้นต้องไม่ลืมตัวช่วยลดแสงสีฟ้าจากหน้าจอคอมพิวเตอร์กันด้วยนะครับกับ Ophtus แว่นกรองแสงจากหน้าจอคอมพิวเตอร์และจอทีวีที่ทำให้สามารถดูหน้าจอได้นานขึ้น ลดอาการสายตาเมื่อยล้าได้ อีกทั้งแว่นยังมีน้ำหนักเบาแข็งแรงทนทานคุณผู้ชมที่อยากได้ก็แวะไปสอบถามเพิ่มเติมได้ที่แฟนเพจของ Ophtus ได้เลยนะครับแจ้ง Code The Moof ได้ส่วนลด100 บาทด้วยนะนอกจากนั้นแสงสีฟ้ายังทำให้เราคิดถึง Advice ด้วยเช่นกัน Advice ศูนย์จำหน่ายอุปกรณ์คอมพิวเตอร์ อุปกรณ์ไอทีทั้ง PC โน้ตบุ๊ก gaming gear ปรินเตอร์ หูฟัง คีย์บอร์ด และก็อื่นๆอีกเยอะแยะเลยครับ โดยตั้งแต่วันนี้จนถึงสิ้นเดือนกุมภาพันธ์นะครับ คุณผู้ชมที่เข้าไปสั่งซื้อของจาก advice.co.th ก็สามารถใช้ Code TMF41 เพื่อเป็นส่วนลดได้นะ อย่างไรก็ฝากไว้ด้วยนะครับ นึกถึงไอทีนึกถึง Advice จำหน่ายและซ่อมครบจบในที่เดียวครับ แมนโดได้เจอกับอาโซคาทาโน่นะครับแทนที่จะได้เจอกับลุคสกายวอล์กเกอร์ทว่าซีนที่ได้เจอกันกลับแตกต่างจากในภาพ concept art ในช่วงเครดิตนะครับเพราะเราจะเห็นว่าแมนโดได้ยิง blaster ของเขาออกไป แต่ว่าวิถีกระสุนก็ถูกเบี่ยงเบนออกไปในทิศทางอื่นด้วยพลังของหญิงสาว ต่างจากในเรื่องที่แมนโดแค่ยกปืนขึ้นมาเฉยๆ อาโซคาทาโนบอกว่าเธอรู้จักกับคนในตระกูลสกายวอล์กเกอร์เหตุผลก็คงเป็นเพราะว่าในช่วง Clone War เธอก็คือศิษย์ของอนาคินสกายวอล์กเกอร์นั่นเอง จากนั้นเราจะได้เห็นความไม่แน่นอนในการตัดสินใจของเจไดผ่านบทสนทนาของแมนโดและอาโซคาทาโนครับ ก่อนหน้านี้เธอเลือกที่จะไม่สอนโกรกูเพราะเห็นถึงความอ่อนไหวกับความผูกพันที่เด็กน้อยอายุ 50 ปีคนนี้มีต่อดินจาริน ในขณะเดียวกันถ้าเราย้อนกลับไปดูภาพยนตร์เรื่องเก่าๆ ทั้งตัวตนของเวเดอร์ที่เปลี่ยนใจในตอนสุดท้าย ลุคที่ไม่เข้าด้านมืด แต่ว่าความกังวลจนเกินไปก็เกือบทำให้เขาลงมือจบชีวิตเบน หรือว่าแม้แต่เบนเองก็เปลี่ยนใจจากด้านมืดมาช่วยเหลือเรย์ในตอนจบภาคที่ 9 มันก็เลยเกิดข้อคำถามขึ้นมาเลยครับว่าท้ายสุดแล้ว สมดุลที่เหล่าเจไดอ้างถึงเรื่อยมา พวกเขาสามารถรักษาสภาวะนั้นเอาไว้ได้แค่ไหน หรือว่าทั้งหมดล้วนขึ้นกับการตัดสินใจของเจไดแต่ละคนอีกทีนึง และตัวเลือกก็ถูกโยนไปให้กับโกรกูในตอนจบ episode ด้วยนะครับว่าท้ายสุดแล้วเขาจะเลือกในเส้นทางไหนระหว่างกลับไปหาดินจารินหรือว่าเลือกที่จะเป็นเจไดสิ่งที่ผมอยากจะชวนให้คุณผู้ชมคิดต่อก็คือเราสามารถเลือกทั้งสองทางเลยได้ไหม เพราะถ้ามองเรื่องสมดุลจริงๆ มันก็อาจจะมีจุดที่ลงตัวที่ทำให้เราสามารถคว้าเอาไว้ทั้งสองทางเลือกได้นั่นเองครับ Do or do not, there is no try ทำหรือว่าไม่ทำ ไม่มีคำว่าลองทำ เป็นคำพูดของโยดาที่ครั้งหนึ่งเคยสอนลุคนะครับ ซึ่งลุคก็เอาคำพูดนี้มาสอนกับโกรกู โดยต่อจากนั้นเราก็จะได้เห็นซีนการฝึกฝนมากมายที่ชวนให้คิดถึงสมัยที่ลุคฝึกวิชา ทั้งซีนกระโดดหรือว่าอุปกรณ์ฝึกฝนที่ช่วยโกรกูเคลื่อนที่ได้คล่องแคล่วขึ้น ก็เป็นชิ้นเดียวกับที่ลุคเคยฝึก sense ของเจไดที่เอาไว้ปัดป้องการโจมตีจากกระสุนลำแสง แมนโดเดินทางกลับมายังทาทูอินเพื่อทำตามที่รับปากเอาไว้ครับ เขาไปยังมอสเพลโกเพื่อขอความช่วยเหลือจากคอป ช่วงที่ขับยานเข้าไปเราจะได้เห็นกะโหลกศีรษะของเคสดราก้อนกับชิ้นส่วนลำตัวที่อยู่ในอาคาร นอกจากนั้นมอสเพลโกก็ถูกเปลี่ยนชื่อเป็นฟรีทาวน์จากคำยืนยันในซีนนี้เลยครับ
What? It's called Freetown now.
We changed the name. Suits us better.
แคทเบนปรากฏตัวอย่างน่าเกรงขามสุดๆไปเลยตัวละครคนนี้เป็นนักล่าค่าหัวจาก Star Wars Clone Wars และก็ Star Wars Bad Batch บทบาทของโมนี่มีแต่เรื่องร้ายๆนะครับ เช่นการจับวุฒิสมาชิก การช่วยดาร์ธซิเดียสตามหาเด็กๆที่มีพลัง Force เพื่อไปฝึกฝนเป็นซิธหรือว่ารอยกระสุน blaster บน helmet ของโบบาเฟตก็เป็นฝีมือของเขา และประเด็นท้ายสุดตัวเลือกของโกรกู ระหว่าง lightsaber ของโยดากับชุดเบสคาร์ที่แมนโดเอามาให้ ฉะนั้นไอเทมทั้งสองชิ้นจึงสื่อถึงอนาคตของโกรกูได้เลยเลยครับ เนื่องจากเด็กน้อยอาจจะเป็นเจไดหรือว่าอาจจะเป็นหนึ่งในสมาชิกของแมนดาโลเรียน นอกจากนั้นถ้าเรามองเรื่อง Darksaber บางทีแมนโดอาจจะไม่ใช่คนที่ถือครองดาบ แต่อาจจะเป็นโกรกูก็ได้ครับ ฉะนั้นโบบาเฟต episode ที่ 7 ที่จะเป็น episode ปิดซีซั่นจึงเป็นตอนที่น่าติดตามสุดๆเลยเลยครับ เอาละและนี่ก็คือข้อมูลทั้งหมดแล้วนะ ท้ายสุดถ้าคุณผู้ชมชื่นชอบวิดีโอของ The Moof นะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับจะได้ไม่พลาดวิดีโอตอนใหม่ๆของเรานะ เอาเลยครับวิดีโอนี้ผมลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ตอนหน้า สวัสดีครับ